ใจถูกหักน้ำตาความฝันคืนมา คนรักเข้ามาหักหลัง ทุกอย่างบ่มีความหมาย หมู่พากันเว้าให้ไปกินเหล้า ล้างใจ แต่อายเฮ็ดนำบ่ได้ ย่านตายแล้วตับแข็ง ในมือเขาแต่ง เจ็บแห้งจนนั่งร้องไห้ มื้อนี้เคยหอบหัวใจมาให้เจ้าได้เบิ่งแยง ใบหน้างามงาม ใส่ฝันดอกน้อคำแพง คอยปัวหัวใจแม่นแห้ง อย่าแกล้งยิ้มเสียน้ำตา ไปหวังพึ่งพาอย่าขาแค่เหงาเด้อน้อง ทั้งเถือมันเหลื่อมมองมอง ย้อนน้องเป็นผู้เยียวยา ใจเคยร้องไห้ อาจไปรอยยิ้มคืนมา อย่าอยู่ไว้ตื่นเด้อลา อย่าอยู่ว่ากำลังสบอย หัวใจเป็นรอย เย็บค่อยๆกับฝัน ย่านแต่ประวัติศาสตร์ ครั้งเก่าเข้ามาซ้ำรอย ยังหักบ่ได้ ก็ให้รู้สึกจักหน่อย คนตาเลี้ยงเขาใครจอย เอาไว้คอยเป็นเพื่อนยามเหงา ไอ้พึ่งพาอย่าขาใครเหงาเด้อน้อง ต้องเถื่อมันเหลื่อมมองมอง แต่น้องเป็นผู้เยียวยา ใจเคยร้องไห้ อาจไปรอยยิ้มคืนมา อย่าตัวไอ้คืนเด้อลา อยู่ว่ากำลังสบอย หัวใจเป็นรอย เย็บค่อยๆกับฝัน ย่านแต่ประวัติศาสตร์ ทั้งเก่าเข้ามาซ้ำรอย ยังฮับบ่ได้ ก็ให้รู้ตนจักหน่อย สงสารจะเข้าไปจอย เอาไปคอยเป็นเพื่อนยามเหงา ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม